บ้านเวียงลอหมู่ที่ 11 ได้รับจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2548 โดยแยกออกจากบ้านลอหมู่ที่ 1 เนื่องจากจำนวนประชากรและครัวเรือนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หมู่บ้านตั้งอยู่ห่างจากอำเภอจุนไปทางทิศตะวันออก 13 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดพะเยาไปทางทิศตะวันตก 55 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 666 ไร่ มีประชากรทั้งหมด 324 คน ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มที่อุดมสมบูรณ์ มีลำน้ำอิงและลำน้ำจุนไหลผ่าน เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของชุมชน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก นอกจากความสำคัญทางด้านทรัพยากรธรรมชาติแล้ว บ้านเวียงลอยังเป็นที่ตั้งของโบราณสถานเวียงลอ ซึ่งเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 900 ปี โดยประมาณการว่ามีมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 17 โบราณสถานแห่งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าเวียงลอเคยเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งในภาคเหนือ การบริหารจัดการหมู่บ้านโดยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน มีสถานที่สำหรับปฏิบัติงานของกม.ที่สามารถใช้ในการติดต่อประสานงานและประชุมได้อย่างสะดวก มีระบบบริหารจัดการงานธุรการและเอกสารต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการจัดประชุมกม.คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป.อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และมีการจดบันทึกการประชุม มีการจัดทำผังทำเนียบกม.ติดแสดงไว้อย่างชัดเจน มีการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การส่งเสริมหลักธรรมาภิบาลให้กับประชาชนในหมู่บ้าน มีการกำหนดกฎ กติกา ข้อบังคับ หรือธรรมนูญของหมู่บ้าน การส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย กฎ กติกา และข้อบังคับของหมู่บ้าน มีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างทั่วถึง มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตามปฏิทินการวางแผนประจำปี และประสานความร่วมมือกับคณะทำงานด้านต่างๆ ในการจัดทำโครงการและกิจกรรม เพื่อการพัฒนาหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง มีการขยายผลการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ โดยส่งเสริมและพัฒนาอาชีพหลัก อาชีพเสริม ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนผู้ด้อยโอกาสและผู้ว่างงานในชุมชน มีการบูรณาการกองทุนต่างๆ โดยใช้กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน พร้อมทั้งจัดตั้งกองทุนกลาง จัดหารายได้ และดำเนินการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบ มีกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ มีการจัดสวัสดิการภายในหมู่บ้านอย่างเหมาะสม ดำเนินการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดระเบียบหมู่บ้านให้ถูกสุขลักษณะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม และจัดการด้านสาธารณสุขให้เป็นไปตามมาตรฐาน มีการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาแก่เด็ก เยาวชน และผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ และการประพฤติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่นับถือ สนับสนุนการมีส่วนร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น และภูมิปัญญาชาวบ้าน รวมถึงการถ่ายทอดความรู้ท้องถิ่น โดยมีผู้นำศาสนาเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง การจัดตั้งคณะทำงานเพิ่มขึ้นมากกว่า 6 ด้าน มีการสร้างภาคีเครือข่ายนอกหมู่บ้าน เพื่อการพัฒนาหมู่บ้านให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน การสร้างทีมงานเยาวชน เพื่อส่งต่อการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น การพัฒนาหมู่บ้านกับการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน ด้านสังคม หมู่บ้านมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ภูมิทัศน์สวยงาม ส่งเสริมความมั่นคงทางอาหาร โดยส่งเสริมการปลูกผักเพื่อบริโภคในครัวเรือน มีบริการสาธารณสุขในชุมชน เช่น ศาลาประชาคม ร้านค้าสหกรณ์ ธนาคารขยะ ธนาคารข้าว สวนสาธารณะ ลานกีฬา และสนามเด็กเล่น มีการจัดกิจกรรมด้านสาธารณสุข เช่น วัดความดันโลหิต ดูแลผู้ป่วยติดเตียง ส่งเสริมการออกกำลังกายและการป้องกันโรค เช่น การกำจัดลูกน้ำยุงลาย มีการฝึกอบรมและพัฒนาทักษะ เช่น การฝึกอาชีพ การสอนหลักธรรม และการส่งเสริมทักษะชีวิต ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง ทางด้านร่างกายและจิตใจ เช่น การเต้นแอโรบิก และการสร้างอาชีพ รวมถึงส่งเสริมบทบาทสตรี ผ่านกิจกรรมพัฒนาอาชีพ และการดูแลสุขภาวะของสตรีในชุมชน ด้านเศรษฐกิจ มีการทำการเกษตรตามแนวทางพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 เช่น ทฤษฎีใหม่ เกษตรปลอดสารพิษ เกษตรอินทรีย์ หรือการใช้สารเคมีอย่างปลอดภัยตามคำแนะนำบนฉลาก มีแหล่งกระจายสินค้าทางการเกษตรในหมู่บ้าน เช่น ตลาดนัดสินค้าเกษตร คนในหมู่บ้านที่มีอายุ 15-59 ปีส่วนใหญ่ มีอาชีพและรายได้เพียงพอต่อการดูแลตนเอง ครัวเรือนมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และมีการส่งเสริมการออม เช่น กองทุนออมหมู่บ้าน กองทุนออมวันละบาท กองทุนฌาปนกิจ มีการรวมกลุ่มอาชีพเพื่อสร้างรายได้และเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ เช่น กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์เย็บผ้าและจักสาน รวมทั้งส่งเสริมการสวมผ้าไทยเพื่ออุดหนุนกลุ่มทอผ้าและวิสาหกิจชุมชน อันเป็นการกระจายรายได้ในท้องถิ่น ด้านสิ่งแวดล้อม หมู่บ้านมีการฟื้นฟูบำรุงรักษาแหล่งกักเก็บน้ำ พร้อมวางแผนบริหารจัดการน้ำชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม เช่น การจัดทำผังน้ำชุมชน มีการดูแลพื้นที่ป่าไม้ควบคู่กับการส่งเสริมจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ดำเนินการจัดการขยะอย่างยั่งยืน ตั้งแต่ต้นทางถึงขั้นตอนการกำจัดอย่างถูกต้อง มีการรณรงค์ใช้วัสดุที่ย่อยสลายง่าย ลดการใช้โฟมและถุงพลาสติก รวมถึงจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อลดปริมาณขยะและการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ส่งเสริมการทำเกษตรปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี และเปลี่ยนวิธีจัดการวัสดุทางการเกษตร จากการเผาเป็นการฝังกลบ ไถกลบ หรือทำปุ๋ยหมัก เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม มีการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติอย่างเป็นระบบ เช่น การจัดระบบแจ้งเตือน การให้ข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชน และการซ้อมแผนอพยพเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ด้านสันติภาพและสถาบัน หมู่บ้านมีมาตรการป้องกันอาชญากรรมและความไม่สงบ เช่น การลาดตระเวนและตั้งด่านตรวจ ส่งผลให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างสงบสุขในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด พร้อมทั้งส่งเสริมการบำบัดและฟื้นฟูผู้เสพ และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันภายใต้พหุวัฒนธรรม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเลือกตั้งทุกระดับ และให้ประชาชนสามารถเข้าถึงกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชุมชน รวมถึงสามารถร้องเรียนหรือร้องทุกข์ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ประชาชนมีจิตสำนึกในการต่อต้านทุจริต ตระหนักถึงผลเสีย และร่วมมือกันป้องกันการทุจริตในทุกรูปแบบอย่างจริงจัง ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา หมู่บ้านมีการประสานความร่วมมือภาคีเครือข่ายทั้งในและนอกพื้นที่จำนวน 7 ภาคีได้แก่ ภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคศาสนา ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคสื่อมวลชน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง เช่น การประชุมหารือ การพัฒนาโครงการ การแก้ไขปัญหา การช่วยเหลือผู้เดือดร้อนในชุมชน โดยใช้แนวทางความร่วมมือภายใต้หลักบวร ซึ่งเน้นการมีส่วนร่วมระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ผ่านเวทีประชาคมหมู่บ้าน เพื่อเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมในการวางแผนและพัฒนาหมู่บ้าน รวมถึงการจัดประชุมประจำเดือน เพื่อแจ้งข่าวสารจากทางราชการ และระดมความคิดเห็นเพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนา มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมของหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง ผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจในกระบวนการทำงานของชุมชน จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้บ้านเวียงลอหมู่ที่ 11 ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลประชารัฐพะเยาอาวอร์ด 2021 รางวัลชนะเลิศประเภทกลุ่มงานด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน เกียรติบัตรผ่านการพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช. ปี 2565 และปี 2567 ได้รับโล่โฮมสเตย์สแตนดาร์ดเวียงลอโฮมสเตย์ 2021 ถึง 2024 รางวัลท่องเที่ยวที่มีการอนุรักษ์เชิงวัฒนธรรมดีเด่น โบราณสถานเวียงลอจังหวัดพะเยา รางวัลชุมชนคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ปีงบประมาณ 2562 รางวัลชนะเลิศด้านความร่วมมือโครงการอยู่จุนอุ่นใจไม่เจ็บไม่จนปลายน้ำ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ตามโครงการหมู่บ้านยั่งยืน 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเวียงลอคราฟต์บ้านเวียงลอ ได้รับรางวัลชมเชย กลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญ ในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 17 บ้านเวียงลอหมู่ที่ 11 ได้แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความร่วมมือ ความเสียสละ และความมุ่งมั่นของผู้นำและประชาชน ในการพัฒนาหมู่บ้านสู่ความอยู่ดีมีสุขอย่างแท้จริง ด้วยความศรัทธาในหลักคุณธรรม ความโปร่งใส และความรับผิดชอบต่อส่วนรวม บ้านเวียงลอได้ขับเคลื่อนกิจกรรมและโครงการต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม ตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น โดยยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับศาสตร์พระราชาในการนำทางพัฒนา แม้เส้นทางจะไม่ราบรื่น แต่ทุกย่างก้าวของบ้านเวียงลอสะท้อนถึงความพยายามที่ไม่ย่อท้อ ความหวังที่ไม่เคยเลือนหาย และความฝันร่วมกันที่จะเห็นชุมชนของตนเองเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืนสืบไป